โอ้โหกระโดด โดด โดด โดดแล้วครับ โอ้โห สวัสดีครับนานา สวัสดีสวัสดีครับนานาวันนี้ วันนี้หยองหยอย STORY นะพามาลงอ่างเก็บน้ำครับ ทะเลไม่ไหวอะช่วงนี้ คลื่นลมแรงครับ เดี๋ยววันนี้มาหัดตกปลาช่อนกับหยองหยอยกันหยองหยอย STORY พาหัดตกปลาช่อน ไม่เคยเหมือนกัน <laughs> ครับนะก็ ตอนนี้ก็อยู่อ่างเก็บน้ำแล้วนะครับ โอเคครับ มีตัวตามครับ หมายสวยนะแต่ว่าผมตกไม่เป็น หัดเอาครับ โอ้หมายสวยนะ กัดอยู่นะครับนะนะ กัดแต่ไม่ติดโอ้โหเซ็ง สองสามตัวละแต่ลองดูใหม่ครับสู้ๆ ไอช่อนตัวแรก มาแล้วจ้า ฮิว มาแล้วจ้าตัวแรกในชีวิตเลยนะช่อนนะ โดนแล้วครับ ฮิว ฮู โดนแล้วค่ะ โอ้โดนแล้วนะ ตัวแรกของหยองหยอยนะ โดนแล้วครับโอ้โห โดนแล้วอะ ยอดอะ ตาเอ๋ ตาเอ๋โดนจนได้ โดนแล้วครับโอ้โหโดนแล้วครับปลาช่อนตัวแรกในชีวิตเลยนะ ติดใจแล้วสิเริ่มติดใจแล้วสิ โอเคครับนะนะเดี๋ยวต่อครับต่อ ไม่แห้วแล้ว <laughs> ไม่แห้วแล้วโอเคครับ โอ้โหโดด ก็มาสิจ้า โอ้โห โอ้โหกระโดด โดด โดด โดดแล้วครับ โอ้โห โอเคครับนะนะ <laughs> โดนแล้วนะ ยอด โอเคครับมาปลดปลาก่อนปลดปลาไม่เป็นอะไรปัญหา ปลดไงวะเนี่ย เอาตัวก่อน อีกครับนะนะ <laughs> ฮิว ก็มาดิครับ ของเต็มแล้วนะ มาดิครับ มัด ปึ๊บ ปึ๊บ กัดไม่โดนครับนะเมื่อกี้ กัดนะ เมื่อกี้ตามมานะผมว่าตัวไซส์เป็นโลอ่ะ มันเห็นผมตกใจวิ่งหนี ครับก็กลับแล้วกลับแล้วครับนะ สองตัว กลับแล้วครับ สองตัวนะ กลับแล้วจ้า